สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
ที วี ดี Star ค่ะกับ
ที วี ดี Star ค่ะ
Apple ค่ะ
จอยค่ะ
เจอเจอ Apple แล้วก็น้องจอยนะคะทุกวันเสาร์และอาทิตย์ในรายการ
ค่ะ
TVD Star แน่นอนค่ะว่าเราต้องมีข่าว gossip นะคะ มาอัปเดตคุณผู้ชมได้ชมแน่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ไม่เฉพาะ gossip ในไทยเท่านั้นนะคะเรายังมี
อืม
gossip ต่างประเทศ รอเสิร์ฟคุณผู้ชมแบบข่าวฮอตๆไม่ซ้ำใครเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะน้องจอยค่ะ พร้อมหรือยังคะที่เราจะไปเสิร์ฟ
ค่ะ พร้อมแน่นอนพร้อมมากๆเลยค่ะคุณพี่คะ
ถ้าถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปชมพร้อมกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถูกมาว่าตอนนี้ตกอันดับจากการเป็นลูกรักของช่องน้อยสีสำหรับพระเอกเกรทวรินทร์ที่ช่วงหลังไม่ค่อยจะได้เห็นผลงานละครสักเท่าไหร่สาเหตุมาจากอะไรนั้นไปฟังเขาพูดเองดีกว่าค่ะรวมทั้งเรื่องของหัวใจตอนนี้ยังว่างอยู่หรือเปล่าอยากรู้จังช่วยตอบหน่อยนะคะหนุ่มเกรท
ครับผม
คะขอถามนิดนึงค่ะถึงข่าวคราวว่าประเด็นตอนนี้มาแรงมากเรื่องที่
หึ
ที่ว่าเราไม่ได้เป็นลูกรักแล้วเพราะว่าตอนนี้ทางช่องเนี่ยดันเอาโอมาแทนเอาณเดชน์เอาหมากอย่างเงี้ย
อ๋อเฮ้ยไม่เกี่ยวหรอกผมไม่ได้เป็นไม่ไม่ได้อย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้ว อ่าทางผู้ใหญ่เขาก็ดูว่า
ค่ะ
ใครจะเหมาะสมกับอะไรมากกว่าผมว่าอย่างนั้นมากกว่าเพียงแค่ช่วงนี้ผม ถ่ายละครแล้วก็ไม่ไม่ได้มีละคร on air ครับประมาณนั้นแต่น้องเขาก็เขาก็โอเคอะเท่าที่เราเห็นเขาก็เก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มีน้อยใจไหมคะโดนกระแสแบบนี้
มีน้อยใจไหมคือจริงๆพอมีคนพูดถึงเราก็เออเหรอวะคือคือบางครั้ง
อืมอืม
อ๋อคนเขาคิดกันแบบนั้นใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้น้อยใจหรอกครับเราก็ได้อธิบายเพราะว่าจริงๆเราเราไม่ได้ไม่ได้คิดแบบนั้น
อืม
เพราะว่า เขาก็เหมือนเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามา
อืม
เราก็เดินกันคนละทาง ถ้าเกิดหล่อๆใสๆไปทางนู้นถ้าเกิดจะเข้มๆเท่ๆก็มาทางผมอะฮะตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่เพราะว่าละครผมกำลังถ่ายอย่างหนักหน่วงมากตอนนี้อีกประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ
ใกล้จะปิดกล้องแล้วฮะคิดว่าน่าจะได้ดูกันช่วงตุลา
ค่ะ ละครเรื่องอะไรคะ
ลิขิตเสน่หาครับ
ถามถึงเรื่องหัวใจบ้าง
ครับ
เมื่อไหร่จะมีสักที
เมื่อไหร่จะมีสักที <laughs> ก็จริงๆแล้วก็ เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตามหานะเพราะว่าทุกวันนี้ ในในในใจผมสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้คืองานผมก็มาอันดับหนึ่ง
อืม
ครอบครัวส่วนเรื่องความรักเนี่ยผมคิดว่า มันอาศัยจังหวะมากกว่ามันก็เหมือนงานอะ อาศัยจังหวะถ้าเกิดเจอ อะไรที่ใช่หรือว่า ใครที่ถูกใจก็คุยกันแต่สุดท้ายแล้วถึงคุยกันถูกใจยังไง มันก็เป็นเรื่องของอนาคตเรื่องแฟนผมเลยยังไม่อยากที่จะ ตกลงว่า ใครเป็นแฟนหรือว่าเปิดตัวอะไรเงี้ยผมคิดว่ามัน ความคิดเรามันไม่เหมือนกัน คนมองอาจจะมองอย่างนี้ คือบางคนก็อาจจะเปิดตัวไปเลย แต่ส่วนผมผมว่าถ้าเกิดอะไรที่มันยังไม่แน่นอนหรือว่า มันยังเป็นเรื่องของอนาคตก็อย่าพึ่งดีกว่า
ต้องยกให้เป็นคุณพ่อดีเด่นอีกคนของวงการค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มแรปโยอย่างพี่เจเจตรินวัฒนศิลป์ของเรา ที่ถึงแม้จะทำงานหนักแค่ไหน แต่ก็ยังแบ่งเวลามาทำหน้าที่ดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดี ล่าสุดควงภรรยาสาวสวยพร้อมลูกชายไปร่วมงาน ไม่เสี่ยงแพ้ไม่เสี่ยงดื้อยาฉลาดใช้ยาปฏิชีวนะ เลยต้องขอเข้าไปถามหน่อยแล้วล่ะค่ะ ว่าตอนนี้กีฬาสุดโปรดของครอบครัวที่เล่นร่วมกันยามว่างนั้นคือกีฬาอะไร แล้วน้องๆคนไหนบ้างคะที่มีแววว่าจะเข้าวงการบันเทิง ต้องไปฟังหนุ่มเจและสาวปิ่นเขาตอบค่ะ
แบบน้องๆชอบเล่นกีฬา extreme ผาดโผนเจจะมีเหมือนฝึกฝนลูกให้แบบว่าเล่นกีฬาอะไรบางอย่างที่แบบ สุดๆไปเลยไหมอะไร
คือคือตอนนี้เขาเล่นอะไรก็ได้เล่นสเก็ตบอร์ดที่เขาชอบนะจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ หรือว่าเขาจะเล่นในพวกเอ่อจะว่ายน้ำอะไรก็ได้แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ที่จะบังคับอ่ะค่อนข้างเป็นไฟต์บังคับบอกว่าต้องไปซ้อมต้องไปฝึกก็คือเล่นกอล์ฟ ก็คือไปตีกอล์ฟกันทุกวันอังคารนะส่วนใหญ่วันนี้ฮะวันวันอังคารที่ไปแล้วเพราะว่าเอ่อกอล์ฟนี่มันเป็นกีฬาที่มีอายุขัยในการเล่นนานมากจนถึงอายุหกสิบเจ็ดสิบผู้ใหญ่ก็ไปเล่นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้น้องๆมีวงกอล์ฟที่ถูกต้องเหมือนไทเกอร์วูดส์แบบเริ่มตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยบังคับอันเดียวนอกนั้นอย่างอื่นอยากเล่นอะไรก็เล่นเลยไม่ไม่บังคับเลยแต่ว่าตัวเจ้าขุนคนกลางจะชอบฟุตบอลคนนี้จะตีกอล์ฟวงสวย นะฮะส่วนสุดสุดท้องเจ้าสมุทรเนี่ยชอบว่ายน้ำเพราะชื่อเจ้าสมุทร
ว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนในวงการไม่อยากจะสนับสนุนน้องเข้าวงการเต็มๆแล้วค่ะเพราะหน้าตาดีมาก
คือตรงนี้ยังไงเป็นอืม
แล้วแต่เขาแต่ว่าปิ่นคิดว่าอยากจะให้เรียนให้จบก่อนอย่างน้อยก็ม หก หรือมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจากนั้นก็ค่อยเลือกเองว่าจะทำอะไรแต่แบบสมมุติอยากจะไปถ่ายบงถ่ายแบบอะไรนิดหน่อยโอเค แต่ว่าถ้าให้เล่นหนังเล่นละครรู้สึกว่ามันมาเบียด เวลาเรียนเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เขาเรียนเต็มที่ไปตามวัยก่อน
อืม
ค่ะเรียกว่ามีคุณ
ด้านนักร้องสาว อาร์ แอนด์ บี ของวงการ อย่างสาวลิเดียสรันรัตน์ที่ตอนนี้ดูจะเงียบไปกับงานละคร หลังจากละครเรื่องล่าสุดที่เล่นระบำดวงดาว จบไปก็ยังไม่มีผลงานละครต่อ ล่าสุดเจอตัวสาวลิเดียเลยต้องเข้าไปถามหน่อยแล้วล่ะค่ะ ว่าปีนี้จะมีผลงานละครให้ได้ดูกันบ้างหรือเปล่า แล้วเรื่องของงานเพลงล่ะคะ จะได้ฟังกันเมื่อไหร่ แฟนๆถามหากันบ้างไหม แล้วกับข่าวที่ว่าลิเดียจะไปซบอกร่วมค่ายกับพี่ชมพูฟรุตตี้จริงหรือไม่ ยังไงก็ขอให้สาวลิเดียตอบเคลียร์แบบทุกคำถามเลยนะคะ
อืมแต่งานเพลงงานละครเนี่ยยังไม่มีเลยเหรอตอนนี้ยังไม่รับเลยเหรอคะ
ก็ ก็เดี๋ยวถ้าเรื่องละครอาจจะต้องพัฒนาฝีมือให้มากกว่านี้ก่อนอาจจะไปเรียนเพิ่มเติมอะไรก่อนนะคะยังยังไม่กล้ารับเพราะว่ากลัวว่าไปเล่นแล้วเดี๋ยวจะไม่ไม่ดีเดี๋ยวจะเป็นตัวถ่วงเขาอะค่ะ งานเพลงก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ ก็อาจจะปล่อยเป็นซิงเกิลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังคุยคุยอยู่แต่ว่ายังไม่ออกมาเป็นชิ้นเป็นอันเลยค่ะ
อืม พี่ชมพูมีชวนไปอะไรยังไงไหมฮะทำเพลงด้วยไหมเหมือนกัน
พี่ภูก็คือคุยเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ คือถ้ามีโปรเจกต์อะไรพิเศษเนี่ยก็จะมีคุยคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์ก็จริงๆสนิทกันอยู่แล้ว แล้วก็ happy มากที่จะร่วมงานกันนะคะ
อืม
เอ่อคุยกับพี่ภูเองคุย กับงานเพลงก็ยังไม่ได้แบบคุยอะไรแบบเป็นโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็คุยว่าเอออยากจะร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่งงานมีครอบครัวไปสักพักใหญ่แล้วนะคะสำหรับหนุ่มท็อปณัฐเศรษฐ์แต่ก็ยังไม่เห็นจะมีวี่แววว่าจะมีท็อปจูเนียร์เสียที งานนี้เจอตัวเลยต้องเข้าไปถามแล้วล่ะค่ะ ว่าเมื่อไรจะมีท็อปจูเนียร์แล้วถ้ามีอยากได้น้องผู้ชายหรือผู้หญิงคะแล้วผู้ใหญ่ทางบ้านละรบเร้าอยากอุ้มหลานหรือยัง อยากรู้จังช่วยตอบหน่อยนะคะหนุ่มท็อป
ครับ
นานแล้วเมื่อไหร่จะมีทายาท
เอ่อยังไม่มีเวลามีเลยครับก็ <laughs> ครับก็ก็ก็รอก่อนครับครับรอก่อนเพราะว่าตอนนี้งานค่อนข้างเยอะครับแพมเองก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับกับเรื่องงานก็เลยบริหารเรื่องเรื่องเวลากับงานก่อนแล้วก็บ้านด้วยฮะบ้านยังไม่เสร็จแต่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วอยากจะให้เขามีตอนที่แบบทุกอย่างมันพร้อมอะครับแพมเองอะครับ แพมยังไม่ไม่บ่นครับยังไม่บ่นว่าอยากมีครับแต่ก็มีคุยกันไว้เหมือนกันว่าว่าว่าจะมีหรือเปล่าแล้วจะมีเนี่ยจะมีกันเมื่อไหร่เพราะว่าหลายคนก็ชอบถามครับไม่ถามท็อปก็ไปถามแพมอะครับก็คุยกันอยู่ครับคือตอนนี้ยังยังคุยไม่สรุปฮะเพราะว่าแค่ตอนนี้คุยกันว่าถ้ามีน้องเนี่ยจะจะให้เรียนที่ไหน คุยกันถึงตรงนั้นนะครับมันยังคุยกันไม่จบเลย ดังนั้นก็เลยว่าเออเดี๋ยวรอให้มันพร้อมกว่านี้มีแบบมีมุมมองที่ตรงกันก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้คือลูกของท็อปก็คงจะเป็นเรื่องของงานแพมเองก็เหมือนกันนะครับงานหนักมากแพมยุ่งสุดๆผมอยากได้ผู้หญิงอยู่แล้วผมผมชอบชอบเด็กผู้หญิงครับผมว่าผู้หญิงเขาดูขี้อ้อนดีแล้วเผื่อวันหนึ่งเราแก่ตัวไปเขาก็อาจจะดูแลเราได้ผู้ชายก็คงจะออกไปแต่ละแต่แต่อะ <laughs> อ้าวผู้ชายเราเป็นผู้ชายเราเรารู้ไงเรารู้ดีว่าเออเฮ้ยไม่อยากให้เป็นอย่าง เออไปไปละลาเออละลาละลาผู้ชายก็จะแบบอ๋ออย่างอย่างนั้นอย่างอย่างนั้นอาจจะไม่ใช่ผู้ชายใช่ไหม เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าจะยังไงใช่ไหมก็ก็ไว้ก่อนครับตอนนี้เช็คเช็คให้ชัวร์ก่อนดีกว่าครับ สุดๆเลยครับไม่ไม่มีเวลาคือกลัวว่าถ้าถ้าเรามีน้องตอนเนี้ยเราจะไม่มีเวลาเลี้ยงเขาเพราะว่าถ้าถ้าท็อปมีหรือถ้าแพรมีเนี่ยเราเป็นสองคนที่อยากจะเลี้ยงอ่ะอยากจะใส่ใจอยากจะดูแลเขาแต่ว่าตอนนี้ไม่มีเวลาอย่างนั้นจริงๆครับแล้วก็ไม่อยากอยากมีแล้วให้คนอื่นเลี้ยงอะครับอยากจะเลี้ยงเอง
อยู่ดีๆก็ถูกเมาส์สนั่นค่ะ ว่านางเอกร้อยล้านอย่างใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่เห็นว่าสวยขึ้นนั้นเป็นเพราะเพิ่งมีดหมออัพดั้งจมูกขึ้นมา นั้นเป็นความจริงหรือเปล่าจ๊ะ รวมทั้งตอนนี้ความสัมพันธ์กับหนุ่มออยชนาสุทธิกมลนั้นเรียกว่าอะไร แล้วที่ว่ามีการแลกพินบีบีคุยกันนั้นจริงไหมจ๊ะ แล้วคุยกันด้วยเรื่องอะไรบ้าง อยากรู้จังสาวใบเฟิร์นช่วยตอบให้หายสงสัยหน่อยนะจ๊ะ
ค่ะเอาใบเฟิร์นคะมีข่าวมาว่าใบเฟิร์นหายไปสักพักหนึ่งเพื่อไปทำจมูกมาจริงไหม
ไม่จริงค่ะจริงๆก็คือยังมีงานตลอดแต่ว่าด้วยความที่ภาพยนตร์นี้ก็เพิ่งเตรียมเข้าหกตุลาแล้วก็ละครก็ถ่ายอยู่ทุกวันเลยค่ะจันทร์อังคารพุธเตรียม on air ค่ะ
ค่ะแล้วตกลง
ค่ะก็อย่างนี้ตั้งนานแล้ว กับพี่ออยอะค่ะกับพี่ออยตอนนี้ก็เป็นพี่น้องกันค่ะ
แล้วมีบีบีคุยกันบ่อยไหมฮะ
ก็มีมีคุยกันบ้างค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องทั่วๆไปค่ะก็แบบถามสารทุกข์สุขดิบค่ะ
เป็นแนวจีบไหมอ่ะ
ไม่จีบค่ะ
อ่ะส่วนตัวนี่รู้สึกไงกับพี่ออยฮะ
ก็พี่เขาเป็นดาราในดวงใจหนูค่ะ
ถือว่าเป็นดาราในดวงใจ
ใช่ค่ะ
สเปคไหม
เอ่อปลื้มมากกว่าค่ะก็หนูเป็นคนไม่มีสเปคใช่
ก็คือปลื้มนะฮะ เมื่อไหร่จะเปิดตัวล่ะ
เปิดตัว <laughs> เป็นพี่น้องกันค่ะ
เห็นไหมล่ะจ้าน้องจอยค่ะ
ค่ะ
เป็นไงล่ะคะแซ่บไหมคะ
อ๋อเรียกว่า ถึงจะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะข่าวก็ร้อนไม่แพ้อุณหภูมิข้างนอกในบ้านเราเลยแหละค่ะพี่ขา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ มาปิดข่าวกันที่หนุ่มเกรทวรินทร์ดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งหายหน้าหายตาไป ก็โดนเมาส์ค่ะน้องจอยค่ะว่าหนุ่มเกรทนี่ถูกลดชั้นตกอันดับจากลูกรักของช่องน้อยส
ค่ะ ว่า ตกีกระป๋องว่างั้น
ถูกต้องค่ะ แต่เตะปี๊บดังนะ
อ่าค่ะ ฮะ
อ่ะ <laughs> เกี่ยวกันไหม
เอ้ยตายแล้วคนเขายังหนุ่มยังแน่นเขาก็ต้องเตะดังอยู่แล้วค่ะ
<laughs> น่า น่าน่านะเขาบอกว่าถูกเมาส์ว่าถูกลดเกรดลงนะคะ
ค่ะ
มีโอกาสได้เจอหนุ่มเกรทในงานเปิดตัวบริษัทไอมีดีของพวกเขา
ค่ะ
ก็เลยถามเขาถึงความเคลื่อนไหวของข่าวคราวนี้ค่ะ
ค่ะ
หนุ่มเกรทก็เลยบอกว่าไม่จริงครับ ตอนนี้ถ่ายละครอยู่สองเรื่อง
อ๋อเพียงแต่ว่าละครยังไม่
แหม
on air เท่านั้นเองค่ะ
ใช่ก็เมากันไป แหมช่วงนี้นะก็เข้าใจว่าลูกครึ่งหรือว่าคลื่นลูกใหม่มาแรงเกรทบอก
ค่ะ
แต่ผู้ใหญ่อะก็ไม่เคยทอดทิ้ง
ค่ะ
แต่ก็ยังให้งานอยู่เออ
อ่าก็เตรียมติดตามดูละครของหนุ่มเกรทได้แน่นอนตั้งสองเรื่องเนี่ยจะ
ค่ะ
on air เมื่อไหร่ต้องติดตามนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เอามาถึงหนุ่มคนนี้ดีกว่าค่ะถึงจะไม่เคยลงเล่นละครกับเขานะคะแต่ก็มีชื่อเสียงโด่งดังไม่แพ้กันเลยนะคะสำหรับหนุ่มท็อปณัฐเศรษฐ์นั่นเองนะคะหนุ่มคนนี้นะคะหลังจากที่ออกเรือนนะคะไม่แต่งงานแต่งงานกันแล้วนะคะกระแสความฮอตก็ยังไม่น้อยหน้าค่ะ
อืม จ้ะ ใช่แล้ว
แต่ว่าคนจับตามองว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะมีทายาทสักทีล่ะคะเตะปี๊บดังหรือเปล่าคนนี้
นี่ไง เขาบอกว่าเขาเตะบ่อยมาก แต่เขายังต้องคุมอยู่ค่ะคุณจอยค่ะ
ค่ะ คือพยายามเตะไม่ให้เข้าโกว่างั้นอ่า
พยายามค่ะ ต้องควบคุมนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
หนุ่มท็อปกับน้องแพมของเรานะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าขอเวลานิดนึงค่ะ ขอให้แบบว่าพร้อมมากกว่านี้คือถ้าเกิดมีน้องเนี่ย
ค่ะ
คือตัวเองก็ต้องพร้อมทั้งคู่ถูกไหมคะไม่ใช่พอหมดช่วงสามเดือนแรกก็โยนให้คุณปู่คุณย่าเลี้ยงคือน้องแพมเนี่ยเขาอยากเลี้ยงด้วยตัวเขาเองค่ะเออ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ อ่าก็ ค่ะ จริงๆก็ยังหนุ่มยังแน่นทั้งคู่นะคะจะมีเมื่อไหร่สักห้าปีค่อยมีก็ยังทันนะคะ
ค่ะ ใช่นะจ๊ะก็ยังเด็กๆกันอยู่เลยยี่สิบปลายๆอืม
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตคู่นะคะไปฮันนีมูนไปเที่ยวรอบโลกไปกระนุกกระนิกกันตามทะเลทะเลแบบไม่ต้องมีภาระเออ
เอออะกระดุกกระดิก อะไรคือกระดุกกระดิกคะ
กระจุกกระจี้เขาเรียกว่าไปเปลี่ยนสถานที่อ่าแบบไม่ต้องมี
<laughs> นะเพิ่มเขาเรียกเพิ่มบรรยากาศกันนิดนึง
ไม่ต้องมีเออเขาเรียกว่าอะไรลูกๆไปให้กวนใจดีกว่าอ่าค่ะ
นี่นะอ่ะช่วงนี้หนุ่มท็อปก็เลยว่าขอทำงานก่อนแล้วกันแล้วก็ make money ค่ะส่วนเรื่องพาสาวแพมเนี่ยตรวจสุขภาพกับคุณหมอบ้างไหมเพื่อเป็นการวางแผน
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าตรวจอยู่เรื่อยๆครับ แต่ถ้ามีเมื่อไหร่นะรับรองประกาศแน่นอนเออ
ค่ะ อ่าไม่ใช่พอประกาศทีวีสิบเอ็ดคนอย่างนี้เปิดโกฟุตบอลอะไรอย่างนี้
<laughs> ไม่ไหวนะจ๊ะอ่ะ
อัดอั้นมานาน
นะก็ว่ากันไปแล้วก็ต้องรอดูนะจ๊ะสำหรับท็อปจูเนียร์ของเราเอาไว้ช่วงนี้เบรกกันสักครู่ค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ช่วงหน้าข่าวก็สิบต่างประเทศรออยู่ค่ะ
ค่ะ
พบกับความหลากหลายในแวดวงธุรกิจให้คุณได้ตื่นตัว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางการตลาด ผลประกอบการ การเปิดตัวสินค้า และกิจกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวขององค์กรกับรายการข่าวสังคมธุรกิจทางช่อง INTV และ TVD
กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับรายการที
ที วี ดี Star ค่ะ
วี ดี Star ค่ะ แหมมีเกิดเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์นิดหน่อย
ค่ะ อ่าจริงๆคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยสายตาฉันพลาดหรือเปล่าฉันแก่ตัวลงหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเออตากล้องเราทำเอฟเฟกต์นิดหน่อย
จริงๆเออเกิดจาก อ่าดูทันสมัยดูไฮโซมีลูกโลกลูกเล่น
ให้ดูเบลอนิดนึงจะได้รู้ว่าเอ๊ะพิธีกรเราสวยมุมไหนเอ
เอ๊ะจริงๆวันหลังเราไม่ต้องแต่งหน้าเรื่องพี่ให้เบลอทั้งรายการเลย <laughs> ฟังแต่เสียง
อ ฮะให้เบอร์ทางรายการจะดีเหรอคะ ไอ้ว่าช่วงนี้ค่ะข่าว gossip ต่างประเทศขอบอกเลยนะจ๊ะน้องจอยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
ทำให้ใครต่อใครหลาย ๆ คนอิจฉาตาร้อนแบบผ่าวผ่าวผ่าวเลยทีเดียวเออ
อ่าเรื่องอิจฉาก็มีนะคะแต่ว่าเรื่องน่าตกใจก็มีค่ะ
นั่นน่ะสิแต่
ศึกสายเลือดอ่าจะเป็นใคร
นะเออนะจะจะเป็นอะไรเดี๋ยวต้องติดตามกันค่ะ
ค่ะ
ไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ
ถูกลือว่าเปิดศึกสายเลือดอีกคู่แล้วล่ะค่ะสำหรับสองพี่น้องตระกูลซิมสัน เมื่อเขาเมาส์กันสนุกปากว่าเจสสิก้าซิมสัน พี่สาวหุ่นอวบกับแอลลิสซิมสัน น้องสาวหุ่นดีกำลังกินแหนงข้างใจกันอยู่ เหตุเพราะพวกเธอตกลงทำธุรกิจเสื้อผ้ารวมกัน แล้วเกิดมีปัญหาเรื่องทิศทางที่จะทำให้ธุรกิจของพวกเธอเดินไปในแนวทางเดียวกัน เลยกลายเป็นความไม่ลงตัว เพราะพี่สาวอยากเซ็กซี่ ส่วนน้องสาวดันชอบแนวพังซะงั้น เปิดตัวอย่างเป็นทางการแถมแบบต่อหน้าสาธารณชนด้วยนะคะสำหรับพระเอกหนุ่มนักรักลีโอนาร์โด ดิคาปิโอ พระเอกรูปหล่อตกเป็นข่าวว่าควงแบล็คไลฟ์ลีแฟนสาวคนสวยคนล่าสุด ไปร่วม happy birthday วันเกิดให้กับเบนเอฟเฟล็กดารามากความสามารถที่บ้านหลังงานของเขากับเจนนิเฟอร์การ์เนอร์ภรรยาแสนดี แถวแถวเบลนวูดแคลิฟอร์เนีย เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา แม้งานนี้อาจจะมีการกระอักกระอ่วนกันเล็กน้อย ก็เนื่องสาเหตุมาจากก่อนหน้านี้ที่ไลลี่นั้นจะกิ๊กกักกับลีโอ เธอเคยตกเป็นข่าวคลุกวงในกับเบนเอฟเฟล็กนั่นเอง ของขึ้นอย่างแรงค่ะสำหรับนักร้องนำอดัมเลวีน นักร้องนำวงมารูนไฟว์ส่งข้อความผ่านทวิตเตอร์ด่าการจัดงานประกาศผลรางวัลของ เอ็ม ที วี สถานีเพลงชื่อดัง ว่าเป็นการสร้างภาพแสดงความห่วงใยต่อวงการดนตรี พร้อมหวังจะมีศิลปินคนอื่นๆเข้าร่วมอุดมการณ์เดียวกับเขาอีกด้วย ซึ่งเลวีนออกมาโจมตีงานประกาศรางวัล เอ็ม ที วี Video Music Award สองพันสิบเอ็ด ที่เพิ่งผ่านไปเมื่ออาทิตย์ก่อน ในหน้าเว็บทวิตเตอร์ด้วยการเขียนข้อความว่า วี เอ็ม เอ เป็นเพียงวันเดียวในหนึ่งปีที่ เอ็ม ที วี แกล้งเสแสร้งว่ายังคงเป็นห่วง วงการเพลง ผมคิดว่ามันเหมือนการสร้างความสัมพันธ์จอมปลอมมากกว่า ห่วยจริงๆ วี เอ็ม เอ นักร้องนักแสดงหนุ่มรูปหล่อแดนกิมจิอย่างคิมฮยองจุนก็เดินทางถึงเมืองไทยในมาดศิลปินเดี่ยวครั้งแรกเพื่อมาโปรโมทอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกในชีวิตของเขาโดยทันทีที่เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิก็ต้องตกใจกับคลื่นแฟนคลับชาวไทยที่แห่ไปร่วมต้อนรับกันล้นหลามถึงแม้เดินทางมาคนเดียวก็ไม่เหงาอย่างแน่นอนเพราะแฟนเพลงชาวไทยแห่ไปต้อนรับกันแบบอบอุ่นงานนี้ทาง จี เอ็ม Inter จึงได้จัดงานแถลงข่าวเปิดอัลบั้มครั้งแรกในชีวิตของคิมฮยอนจุนขึ้นซึ่งโดยคิมฮยอนจุนก็ได้ให้สัมภาษณ์แบบเป็นกันเองกับนักข่าวมากมายที่สนใจและร่วมเดินทางมาทำข่าวงานแถลงข่าวในวันนั้นซึ่งคิมฮยอนจุนพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณแฟนคลับที่ต้อนรับเขาอย่างหนาแน่นจนสร้างความประทับใจให้เขาแบบไม่รู้ลืมเลยละค่ะ วงร็อกชื่อดังของไต้หวันอย่างวง My Day กับผลงานภาพยนตร์ดนตรีสามมิติเรื่องแรกของไต้หวันใช้ชื่อเรื่องว่า My Day ทรี ดี เอ็น เอ ซึ่งมีกำหนดฉายในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยายนนี้กระแสแรงดีอย่างคาดไม่ถึงเพียงแค่มีการประกาศออกไปวันแรกแฟนเพลงทั่วประเทศก็ระดมกำลังสนับสนุนกันอย่างเต็มที่ถึงขนาดบอกต่อกันเพื่อจะรวมตัวกันไปเหมาโรงดูกันเลยทีเดียวซึ่งทำให้พวกสมาชิกในวงต่างก็นึกไม่ถึงว่าแฟนคลับที่จีนแผ่นดินใหญ่จะให้การต้อนรับดีขนาดนี้สร้างความตื้นตันใจให้กับหนุ่มวง My Day เป็นอย่างมากเลยละจ้า แหม
ค่ะ
ศึกระหว่างสายเลือดนี่นะคะต่อให้เล่ากันสิบวันก็ไม่จบนะน้องจอย
อ่าบางครอบครัวนะคะก็จะมีสิทธิ์สายเลือดกันเรื่องเงินเงินทองทองแต่ครอบครัวนี้ค่ะเขาดันมีสิทธิ์สายเลือดกันด้านความคิดเห็นนั่นเองเรื่องสไตล์การแต่งตัว
อ๋อฮะ ค่ะ นี่ค่ะระหว่างนี้ค่ะพี่น้องซิมสันนะคะเจสก็แอสเอ่อแอสลี่อ่าเขาบอกว่าหลังจากที่เปิดธุรกิจร่วมกันในเรื่องของการขายเสื้อผ้า
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนพี่อยากจะขายเสื้อผ้าในแนวเซ็กซี่เพราะว่าขึ้นชื่ออ่าแต่คนน้องค่ะออกแนวพังติดนิดนึง
ค่ะ เซ็กซี่ ตัวเองเซ็กซี่ไงเอ อ ค่ะ พังร้องนิดนึงจริงๆมัน่ดูเหมือนไปด้วยกันไม่ได้นะเพราะเข้าไปในร้านคนจะงงอุ้ยตายแล้วฉันจะเลือกซื้ออะไรดีจะเซ็กซี่หรือว่าจะพังดีฉันก็งงเหมือนกันอ่าค่ะ
ใช นะ ซื้อ นั่นน่ะสิก็เลยทำให้เป็นศึกระหว่างพี่กับน้องนะคะตระกูลซิมสันนั่นเองนะตกลงบทสรุปจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเกาะติดมาให้ชมกันก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆก็เปิดไปเลยคนละร้านอ่ะเออ
เออเนอะรวยขนาดนี้ไม่ต้องมาเปิดร่วมกันหรอก
เซ็กซี่ร้านหนึ่งพังร้านหนึ่งเนอะเออ
นะคุณผู้ชมจะได้เข้าไปชมแล้วก็แบบเออถ้าฉันอยากเซ็กซี่ฉันก็เดินเข้าร้านนี้ถ้าฉันอยากเปลี่ยนแนววันไหนที่จะแบบไปพังๆก็ไปอีกร้านหนึ่งแหม
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ หรือไม่ก็จูนความคิดมาตรงกลางค่ะก็ไม่เอาทั้งพังทั้งเซ็กซี่เอาเป็นหวานไปเลยเออดีเหมือนกันนะคะ
เออ <laughs> นะแค่นี้ยังตีกันไม่พอเหรอจ้าเออนะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะจ๊ะบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเกาะติดให้คุณผู้ชมได้ชมค่ะโอ้ยน้องจอยค่ะมาถึงข่าวนี้กันบ้างค่ะช่วยเช็คอุณหภูมิห้องนี้นะคะแอร์เย็นไหมคะ
<laughs> ค่ะ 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 โอ้โห ค่ะ รู้สึกว่ามันร้อนร้อนหนาวหนาวร้อนร้อนยังไงก็ไม่รู้คุณพี่คะรู้สึกแบบร้อนรุ่มเออ
มันร้อนมันร้อนมากค่ะ ถูกต้องค่ะดูตาของคุณพี่สิคะน้องจอยค่ะ
ค่ะ เป็นประกายวิ่ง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 
วิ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 ค่ะร้อนมาก
แสดงว่าจะต้องไปอิจฉาคู่ใครคู่หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเป็นคู่รักตอนนี้ถูกจับตามองมากที่สุดนะคะในวงการฮอลลีวูดบ้านเรานี่เองนะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
กับนี่แหละค่ะข่าวข่าวนะความรักระหว่างลีโอนาร์โด
ค่ะ
ดิคาปิโอกับนี่แบ็คไลฟ์ลีนะคะนางเอกสาวนะคะ
ค่ะ
Gossip Girl
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นนางแบบสาวสวยก้านยาว เขาบอกว่าล่าสุดค่ะลีโอนาร์โดเราควงแฟนสาวไลฟ์ลีนะคะไปร่วมฉลอง
ค่ะ ค่ะ
birthday ให้กับเบนเอฟเฟกที่บ้านเจนนิเฟอร์การ์เนอร์ภรรยาสาวของเขา
เอ๊ะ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 
ทำไมคะ
เมื่อก่อนรู้สึกสองคนนี้เขาจะเคยมีข่าวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันหรือเปล่า
ทำไม อดนั่นน่ะสิคุณน้องค่ะนี่แหละค่ะเลยถูกจับตามองว่าก่อนหน้านี้ที่ไลฟ์ลี่จะคบหรือจะมาคลุกคลีกับลีโอนาร์โดเนี่ยนะจ๊ะเขาเคยคลุกวงในกับเบนมาก่อนเอ
อ๋ อ ประเด็นตรงนี้ ค่ะ ค่ะ อุ้ยตายแล้ว
อ
ผู้หญิงพาแฟนใหม่ไป birthday กิ๊กเก่า
นั่นน่ะสิ
ก็เลยจะมีปากเสียงกันไหมคะคุณพี่คะ
แต่ว่าสถานการณ์นะคะแหล่งข่าวของเรานะคะแอบส่งเข้าไปนกกระจิบ
ค่ะ ค่ะ อ่า
<laughs> จากเมืองไทยส่งเข้าไปเออเขาบอกว่าเหตุการณ์วันนั้นราบรื่นดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีสายตาของเจนนิเฟอร์การ์เนอร์ภรรยาสาวสวยๆของเบนเอฟเฟกคอมเมนต์นะคะแต่แค่มองอย่างนี้ค่ะ
เป็น spy นะเออ ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า ของของฉันนะเธอเป็นแค่อดีตคิดในใจ
มองแบบว่า เบนเธอเธออย่าเดินไปไหนนะฉันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ห้ามพลาด
ส่วนตาของลีโอนาร์โดล่ะเป็นไง
ลีโอนาร์โดก็
ของฉันนะของฉันนะอ่า
เอาเป็นว่าเหตุการณ์วันนั้น birthday ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะจ๊ะแหมก็เป็นเรื่องธรรมดาเขาอาจจะคุยกันธรรมดาก็ได้อาจจะไม่มีนอกวินัยเหมือนดาราไทยบ้านเราแหมคุยกันธรรมดาก็ตีข่าวไป
ค่ะ ค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนกันเออ คุณคุณพี่อย่าโยงสิคะอย่าโยงสิคะเดี๋ยวเขาว่าคิดเดี๋ยวมีคุณผู้ชมส่งมาสดีมาใครเหรอคะคุณพี่ที่พูดถึงดาราไทย
ฮะ อ่ะอุ้ย จริงเหรออุ้ยคุณพี่พูดเหมือนทั่วทั่วไปค่ะคุณน้องไม่มีอะไรแหมพักก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะโดนหนักกว่านี้นะเอาช่วงนี้พักกันสักครู่เพราะช่วงหน้ากิจกรรมค่ะยังมีอยู่ค่ะ
เฮ้ยใครอะใคร อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรเออ ค่ะ ค่ะ
พบกับความหลากหลายในแวดวงธุรกิจให้คุณได้ตื่นตัว ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางการตลาด ผลประกอบการ การเปิดตัวสินค้า และกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจ รวมไปถึงความเคลื่อนไหวขององค์กรกับรายการข่าวสังคมธุรกิจทางช่อง INTV และ TVD
กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับช่วงที่สามแล้วค่ะในรายการที
ค่ะ ที วีดี Star ค่ะ
วี ดี Star ค่ะแหมช่วงนี้อย่างที่เกริ่นไปนะคะกิจกรรมดีๆอย่างนี้ยังมีรอยคุณผู้ชมอยู่นะคะและต้องบอกนะคะคุณผู้ชายนะคะตอนนี้ที่นั่งดูนะคะอยู่หน้าจอทีวีขยับเข้ามาค่ะ
ค่ะ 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 เข้ามาดูเราเนี่ยเหรอคะ
ขยับเข้ามาค่ะ
มาดูเราเนี่ยเหรอคะ
ฮะเปล่าค่ะเพราะกิจกรรมวันนี้ที่คุณพี่จะให้ไปดูเนี่ยเห็นบอกว่าน้องจอยคัดสรรมาอย่างดิบดี
อ๋อ ค่ะ ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเราพาคุณผู้ชมนะคะไปไกลถึงพัทยาเลยทีเดียวค่ะงานนี้นะคะเป็นการเปิดตัวนิตยสารสุดหรูสุดไฮโซสองเล่มด้วยกันนะคะมีชื่อว่า
เออ
OK Yes Magazine แล้วก็ Yes or No Magazine ค่ะ
นะคะแต่ที่รู้ๆค่ะงานวันนั้นเล่นทำเอาตากล้องของเรานี่เปลืองกระดาษทิชชู่ไปหลายกล่องเลยทีเดียว
ภายในบรรยากาศก็จะมีโคโยตี้มาเต้นโยกย้ายส่ายสเอวคุณผู้ชมดูแล้วอาจจะคิดว่าเป็นดิฉัน
นี่ จอย ฮะ
อ่าดูดีๆว่าใช่ดิฉันหรือเปล่าเต้นโยกย้ายโยกย้ายอ้า
จะ นั่นน่ะสิเออนะเออไปดูพร้อมกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี้นะคะ แต่งชุดฮิปโปเป็นใครจะไปรู้ยะ ข้างในนี้นะคะจะมีดาราสุดเซ็กซี่อยู่ ดาราปริศนานะคะท่านที่สองคำใบ้ค่ะ ตายแล้วแรงมากเลยอ่ะจะอ่านออกได้หรือเปล่า เฉดหัวไอ้เก้านิ้ว อกอึ๋มเพิ่มเสน่ห์ล่าสุดเนี่ยนะไม่อีกหนึ่งนางเนี่ยเพิ่งไปเอ่อไอ้เก้านิ้ว อกอึ๋มเพิ่มเสน่ห์เป็นใครวะเนี่ยฉัน ขอแย่งหมวกกันก่อนสิ แอบแย่งหมวกกันก่อนว่าเป็นใคร อันหนึ่งสองสาม เฉดหัวไอ้เก้านิ้วอกอึ๋มเพิ่มเสน่ห์ค่ะ คำตอบนะคะนั่นก็คือคุณออยโซรุตานั่นเองนะคะเดี๋ยวเงินสด สองพัน บาทสองรางวัล พอเห็นนมปุ๊บสู้ตายนะจ๊ะงานเงินทำกันแน่นเลยเมื่อกี้นี้มันนิ่งชอซูมแล้วซูมอีกนะคะบางคนถึงกับถ่ายด้วยโทรศัพท์บีบีของตัวเองคนดูแลนางบอกว่า บุโก้บุโก้ ตายเป็นผู้หญิง นะคะ คนพูดเป็นผู้หญิงได้ปะคะ คนพูดเขาบอกว่าเขาก็มีอาจจะมีมีภาพยนตร์ค่ะภาพยนตร์รอดูให้ดีนะคะ เขาตอบถูกไหม นะคะเรียกว่าพิเศษจริงๆนะคะ มาร่วมงานกับเราด้วยน้องพิงกี้ค่ะ นะคะสวยทีเดียวน่ารัก ต่อไปนะคะ คุณโอเดต ทั้งหมดหก สี สีส้มได้ไปอีกหนึ่งคะแนนค่ะ ค่ะ ที่ทางเรามอบให้นะคะ โอเค yes นะคะแล้วก็ yes or no ค่ะ
จอยขาพี่สู้ได้ไหมคะ
ค่ะ เออก็ให้ประชาชนวัดแล้วกันนะคะว่าเราสู้ได้หรือเปล่า
ขอบอกนะคะถึงเราจะไม่เด็ดแต่เราก็เผ็ดค่ะ
โอ้ยตายละ ค่ะ คุณผู้ชมถ้าเกิดบางคนกินเผ็ดไม่ได้ทำไงคะพี่คะ
มีน้ำเปล่าให้ดื่มค่ะ
ก็เรียกว่างานดีนะคะถ้าเกิดว่าใครพลาดที่ดูนะคะอดแน่นอนเพราะว่าการที่จะรวมเอาสาวเซ็กซี่มาไว้ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยยากมากๆ
แล้วแต่ละคนนะจ๊ะข้อบอกนะมีคดีเกาเหลากันอยู่คุณทำได้เช่นไรคะโอเค
โอ เอ้ย
เอ
โอ้โหเรียกว่างานในวันนั้นนะคะจัดแบบยิ่งใหญ่อลังการมากถึงจะไกลถึงพัทยาแต่ว่าก็ไม่ย่อท้อที่จะไปกันโอ
อ นี่ไงแม่ก็หวังว่าคนจะเต็มอิ่มนะจ๊ะคุณผู้ชายค่ะเป็นไงบ้างคะทิชชู่ซับเสร็จแล้วทิ้งถังขยะด้วยนะคะจะได้ไม่เป็นอะไรว่ามลพิษของโลก
้ ค่ะ เมื่อกี้นะคะตอนดูภาพคุณผู้ชมติดขยะหน้าจอพอคราวที่เราปุ๊บ
เออ นี่ไงตกใจดิพอมาเจอเราอะไรมาแบบนี้แหมคุณผู้ชมค่ะของแปลกไม่ได้มีให้ดูบ่อยๆนะรีบๆดูกันนะเราสองคนนี้นะ
ตกใจ ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
อ่ะมาปิดท้ายวันนี้กับ TVD Star ค่ะด้วยนี่ค่ะภาพบรรยากาศค่ะงานแถลงข่าวนะคะหนังค่ะเรื่อง
ค่ะ
Love Summer ค่ะน้องจอยค่ะเออ
โอ้โห เรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นแนวแบบว่านั่งรถไประหว่างทางตลอดตลอดเจอทิวเขางดงามนะคะแล้วก็ความรักมาเกิดขึ้นระหว่างทางนั่นเองนะคะ
ตลอดตลอดไป อืม ใช
นำแสดงโดย่ใครคะคุณพี่ขา
นี่เลยค่ะน้องธันวาของเราร่วมด้วยกับน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะแล้วก็นักแสดงใหม่ล่าสุดคนนี้ขอนำเหนอค่ะ
ค่ะ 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 ดำเนิน <laughs> ค่ะ
นำเสนอเลยนำเสนอค่ะน่ารักมากน้องบอมของเราน้องบอมธนาซึ่งก่อนหน้านี้เคยเล่นละครทางช่องสามมาแล้วแต่มาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องเปลี่ยนลุคนิดนึงจากผู้ชายใสๆน่ารักน่ารักมาเป็นหนุ่มเซอร์แต่หนุ่มเซอร์แล้วน่ารักมาก
เออค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้โห ผมหยิกหยิกฟูฟู
หล่อมากร่วมด้วยอีกหนึ่งคนค่ะคนนี้ไม่นำเหนอไม่ได้นะจ๊ะเป็นประเด็นมากเลยค่ะนางเอกเอวีชมกันค่ะ
ค่ะ ใครเอ่ย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ ความรู้สึกของคนได้เจอยังไง อืม โอ้โห อันนั้นจะเป็นโรคไตนะครับผมนะฮะแล้วแรงบันดาลใจจริงๆเนี่ยนอกจากการที่อยากจะดูปาร์ตี้ นะครับชวนเพื่อนไปเอ่อไปไปปลดปล่อยกันครับ เออ
ใช่ครับ
อ๋อ
เพื่อนกันก็เลยเหลือกันสองคนเป็นเพื่อนซี้เพื่อนรักกันสองคนครับผม
เออ
จริงๆแล้วคือว่าเราต้องไปลุ้นกันในหนังค่ะ
เราต้องไปโอ้โหกำลังปูมาสักขนาดนี้เออ เราต้องไปดูในหนังอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ไปดูในหนังคือไปดูว่าใบเฟิร์นจะใส่บิกินี่อย่างไรนะครับในภาพยนตร์เรื่องนี้
เหรอ
ก็คืออย่างแรกเลยเฟิร์นเชื่อว่าคือทุกคนต้องมีเพื่อนแต่คือเพื่อนที่แบบคุณเรียกว่าเพื่อนได้จริงๆอ่ะคือมีแค่ไหนกันแล้วก็คือจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนให้มากเหมือนตามคอนเซปต์หนังของเราเลยค่ะก็หนังเรื่องนี้ก็จะสอนให้คุณเห็นคุณค่าของคำว่าเพื่อนค่ะคุณค่าของมิตรภาพความรักหรือว่าเรื่องราวดีๆความผูกพันที่เกิดขึ้นมาระหว่างคำว่าเพื่อนแล้วก็การเดินทางการเดินทางที่แบบเราเดินทางไปด้วยกันเนาะเจออะไรหลายๆอย่างด้วยกันค่ะ
อ่าฮะ ครับก็อยากจะฝากด้วยกันนะแล้วกันนะครับ Love Summer รักตะลอน on the Beach ครับ หก ตุลาคมนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ดูได้หมดครับ เพราะว่าเป็นหนัง
เพราะว่าไหนก็มีเพื่อนเนาะ
ใช่ feel good ครับผมก็ พวกเราทั้ง ห้า เนี่ย จะสนุกจะมันจะฮาแค่ไหนต้องไปดูในโรงภาพยนตร์ครับ หก ตุลาคมนี้ครับ
ค่ะก็เอาเป็นว่านะคะ
อ่า
Love Summer นะคะ
ค่ะ
จะเข้าฉายนี่อาทิตย์หน้าแล้วนี่นะคะหก
ค่ะ
ตุลาคมนะทุกโรงภาพยนตร์นะจ๊ะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้เต็มอิ่มไหมจ๊ะน้องจอย
เต็มอิ่มมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะทั้ง gossip ไทยนะคะทั้ง gossip ต่างประเทศรวมไปถึงการได้ชมตัวอย่างภาพยนตร์ตั้งสองเรื่อง
รวมสองเรื่องเดียวแล้วก็กิจกรรมเซ็กซี่เซ็กซี่ที่นำมาฝากกัน
อ่าเรื่องเดียวอ่า เบลอเลยพอเห็นสาวเซ็กซี่อะไรล้นๆก็น้องก็เลยเบลอ
เดี๋ยวเราต้อง เทปหน้าเราต้องมั่งแล้วนะจอย เราต้องดุมๆกับเขาบ้างแล้วนะ
โอ้ จะดีเหรอคะคุณพี่คะ
ก็บอกแล้วถึงเราไม่สวยแต่เราเพจอ่าเอาเป็นว่าวันนี้รายการ
อ่า
ที วี Star นะคะ
ค่ะ
ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะเต็มอิ่มแล้วก็เพลิดเพลินกับเราทั้งสองคนนะคะ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้อยากขยับไปไหนนะคะโดยเฉพาะสกู๊ปพรุ่งนี้นะ
ค่ะ
รับรองว่าฮามากสำหรับวันอาทิตย์
เด็ดมากแน่นอนนะคะ
เด็ดมากนะ แต่จะเป็นใคร
ฝากเอาไว้ด้วยค่ะอีกช่องทางหนึงค่ะ
ใช่ค่ะ
ดับเบิลยู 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 Face เออไม่ใช่ Facebook สิไอ
อ่ะ
ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะพูดมาพูดกับเราได้นะคะหรือว่าสามารถเข้าไปดูรายการย้อนหลังนะคะทั้ง INTV และก็
เออ ค่ะ อืม
TVD ค่ะคุณผู้ชมจะได้พบกับข่าวสังคมเศรษฐกิจรวมไปถึงบันเทิงและก็เพลงต่างๆมีนำเสนอคุณผู้ชมแบบครบรูปแบบเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะรวมไปถึงที่อยู่ด้านล่างนี้ก็อย่าลืมนะคะใครที่แบบว่าไม่เรียกว่าไม่คล่องในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตก็สามารถเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าโทรศัพท์มาหาเราก็ได้นะคะเพื่อร่วมพูดคุยหรือว่าติชมรายการค่ะ
ค่ะ ทนายเขียนอ่า ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้เวลา TVD Star หมดลงแล้วค่ะ จะเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ